บ้านสวนภูวรินทร์เรียบง่ายใช้ประโยชน์ได้จริง
วันนี้เราจะมาแช่น้ำสมุนไพรกัน
ไปดูกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
ไปกันเลย ไป
ยอดผักบุ้งแดง เป็นหัวข่า
เป็น หัวข่าเบาไปด้วยค่ะ และเป็นตะไคร้หอม
เป็นใบเตย
ต่อไปเป็นูมะกรูด
มะกร ด ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป ได้
และพ่อก็เอาน้ำสมุนไพรมาเทแล้ว เดี๋ยวเราลงไปแช่กัน
ได้ที่หอมได้ใจ
ใจ ลงเลย ฝนตก
อุ่นได้ที่หอมได้ใจ
ฝนตกฝนตก